สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ แจ้งข่าวดีครับ 13 สิงหาคม 2568 ข่าวดีชาวนามีอะไรมาบอก ชมและฟังรายละเอียดดังนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ วันนี้ขึ้นข่าวว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ นายอรรถกร เผย นบข.เคาะแจกเงินช่วยข้าวนาปี นาปรังไร่ละพันสูงสุด 10 ไร่ บรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรกว่า 8.5 แสนครัวเรือนนะครับ ข้อมูลนี้จากเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรนะครับ เพจนะ โดย มีรายละเอียดดังนี้ครับ นายอรรถกรศิริลัทธยากรนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาตินบข.ครั้งที่ 3/2568 ผ่านระบบออนไลน์โดยมีนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยนายพิชัยณฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณห้องประชุมใหญ่อาคาร 150 ปีกระทรวงการคลังว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบตามที่คณะอนุกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติด้านการผลิตเสนอดังนี้ครับ 1 ครับ เห็นชอบโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปี 2568 ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่ หรือไม่เกินครัวเรือนละ 10,000 บาทเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากต้นทุนการผลิตข้าวสูงและราคาข้าวตกต่ำและมอบหมายให้กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับธกส.จัดทำเรื่องเสนอคณะรัฐมนตรีครม.นะแล้วก็เสนอเรื่องขอยกเว้นมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 256 ด้วย และดำเนินการโครงการต่อไปปัจจุบันมีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปี 2568 ณ วันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ประมาณ 854,142 ครัวเรือนพื้นที่ปลูกประมาณ 11.85 ล้านไร่งบประมาณนะโดยประมาณการงบประมาณจากข้อมูลขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและประมาณการเพิ่มเติมพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปรังภาคใต้ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรวงเงินประมาณ 7,287.24 ล้านบาทซึ่งกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำข้อคิดเห็น เหตุผลความจำเป็นนำเสนอในที่ประชุมเพื่อพิจารณาหารืออย่างรอบคอบและใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์กับเกษตรกรให้มากที่สุด เรื่องที่2ครับ เห็นชอบทบทวนเปลี่ยนจากโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับ ศักยภาพพื้นที่ปีการผลิต 2568/69 จ่ายไร่ละพันไม่เกิน 10 ไร่วงเงิน 1,935.36 ล้านบาท ตามมตินบข.เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 68 เป็นโครงการพัฒนาศักยภาพนะครับการผลิตข้าวของเกษตรกร ปีการผลิต 2568/69 ให้จ่ายอัตราไร่ละพันนะครับ ไม่เกินไร่ละ 10 ไร่ พร้อมมอบหมายกรมการข้าวและธกส.ร่วมกันจัดทำโครงการดังกล่าวพร้อมของงดเว้นการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรในการลดภาระต้นทุนการผลิตและค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการและเพื่อจูงใจให้เกษตรกรพัฒนาคุณภาพข้าวให้ได้มาตรฐานและเป็นที่ต้องการของตลาดโดยมีการเข้าถึงปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพเพิ่มศักยภาพการผลิตข้าวและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของข้าว ไทยในตลาดโลกเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างความมั่นคงในอาชีพของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 3. เห็นชอบการจัดสรรโควต้าการส่งออกข้าวอินทรีย์ไปยังสหภาพยุโรปของ โครงการเชื่อมโยงตลาดข้าวอินทรีย์และข้าว GAP ครบวงจรกรมการข้าวสำหรับปี 69/71 เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจและสนับสนุนผู้ประกอบการส่งออกข้าวอินทรีย์ไปยังสหภาพยุโรปพร้อมมอบหมายกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์พิจารณาจัดสรรโควต้าการส่งข้าวไปสหภาพยุโรปประมาณ 1,700 ตันต่อปีตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่กำหนดและรายงานผลให้ทราบต่อไปข้อ 4 เห็นชอบปรับปรุงรายละเอียดโครงการประกันภัยข้าวนาปีปี 68 และมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดทำรายละเอียดและเอกสารเสนอโครงการต่อครม.เพื่อพิจารณาต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่กระทรวงเกษตรได้โพสต์วันนี้นะครับก็ สรุปสั้นๆนะครับอันนี้อ่านตามภาษาราชการที่เขามีการโพสต์ทาง เพจกระทรวงการเกษตรนะครับ อันนี้เป็นข่าวที่อ่านตามตัวอักษร ซึ่งเป็นภาษาราชการที่ยาวนะแต่สรุปสั้นๆก็คือวันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการนบขนะครับที่ประชุมนบขชุดใหญ่มีนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังเป็นประธานสรุปสั้นๆก็คือ อนุมัติช่วย นาปรังไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทนะครับแล้วก็อนุมัติช่วยนาปี ไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทเหมือนกันนาปีก็ได้เป็นเงิน สูงสุด 10,000 บาทแล้วนะครับ10ไร่ไร่ละพันนะครับ ซึ่งก็มอบหมายให้กรมการข้าวและธนาคารธกส.สรุปรายละเอียดที่นบข.เห็นชอบวันนี้เสนอคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการก่อนชาวนาไม่ว่าจะเป็นนาปรังไร่ละพัน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทหรือนาปีไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทจึงจะมีการโอนเข้าบัญชีธกส.ให้กับพี่น้องชาวนาต่อไปเอาละครับเป็นอันว่าวันนี้13 สิงหาคมนะครับประชุมนบข.ไปแล้วผ่านความเห็นชอบไปแล้ว อนุมัติทั้งนาปีและทั้งนาปรังได้ไร่ละพัน เท่ากันสูงสุด 10 ไร่ 10,000 บาทนะอนุมัติแล้วแต่ว่าก่อนจ่ายได้ต้องเป็นไปตามขั้นตอนก็คือจะต้องเสนอครม.อนุมัติก่อนเมื่อครม.อนุมัติขั้นตอนต่อไปจึงจะเป็นเรื่องของธกส.โอนให้กับชาวนาต่อไปนะครับในขณะเดียวกันก็มีสื่ออื่นๆรายงานข่าวด้วยนะครับโดยเฉพาะสื่อเว็บไซต์ข่าวชื่อดังต่างๆเขาก็รายงานข่าวว่านายพิชัยชุนหวชิระเปิดเผยว่านาปรังน่าจะได้ในเดือนกันยายนนี้นะครับไร่ละ1,000นะครับ ส่วนนาปีก็รอฟังข่าวหลังประชุมคณะรัฐมนตรีกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ